ครับเก็บไข่รอบที่3ครับผมเอาผู้ใดเอาน้ำมาไว้นี่วะ
น้ำข่อยจะมึง
เก็บไข่รอบที่3แล้วครับ
ไว้เลยแล้วข้างในบ่ห้ามเขาข้างนอกห้ามเขาข้างในห้ามออก
เก็บรอบนี้แล้วก็จะเอาตัวออกไปทอดเลยเด้อครับบ่
ใครสนใจบอกเลย
สนใจก็ ทักทายเข้ามาเลยครับผม
ทายน้ำบ่เดี๋ยวนี้ทายน้ำบ่
ใครสนใจโตบอกมาเลย
ครับ โลละ450คือเก่าบ่ครับ
แม่น
โตมัน
450
450เด้อครับผม มันไปทอดขายก็ถือตัวละบาทหมดเลยครับ
ทอดอยู่ดอกมื้อนี้
คันสมมุติว่าโลนึงมันสิประมาณจักตัวครับ
โอ้ยหลายเด้อ หลายเด้อโลนึงบ่น้อย
1,000ตัวบ่
บ่ถึงปานนั้นดอก
800บ่
800 900นี่ละ
800 900ตัวเด้อครับท่านผู้ชมครับ อันนี้มัน900บาทเป็นตัวสั่นโลนึง ได้ครึ่งนึงแหละครับหักนั่นหักนี่เนาะหักน้ำมัน
เพิ่นกำลังไข่มีเสียงเก็บรัดมัน
เก็บแม่มันเลย
เก็บรวด
นี่ก็สิเก็บตัวแล้วครับแก่เต็มที่แล้วนะครับ แต่สมมติว่าถ้ากันเฮาบ่เก็บ ตัวมันก็สิตายไปซื่อๆแหละครับ มันเบิดอายุไขมัน แต่ละตัวตายว่าจะให้ท่านผู้ชมมึง
อีกหัวจะตัวก็ได้ตอนนั้น
บ่ นี่ครับแต่มันสิตายเองจังซี่นะครับผมมันเบิดอายุมัน นี่ครับ มีอายุแค่2 เดือนนะครับจะตายนะครับ ตายไปซื่อๆนะครับ สิ้นอายุไขนะครับ นี่ครับไข่มัน ไข่ไว้ในดิน บ่มีแนวเฮ็ดก็เป็นแต่เฮ็ดอยู่เด้ครับผมว่า มันก็บ่แม่นแนวยาก
เลี้ยงออก
น้ำก็บ่ได้หาให้กิน เอาแต่หญ้าให้ก็แล้วโลดนะครับ หัวอาหารก็บ่ได้ซื้อเด้ครับ
เอาเฝ้าเฝ้า แตกหรอ
แตกก็แตกอยู่หั่นละ
แตกอยู่หั่นจังได๋ล่ะมันออกจากฟ้าไว้แล้วว่ะนี่
นี่นะครับโอ้ตอนซ่อนเลยครับผม เรื่องตลาดบ่ต้องเกิดยากนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ยัง ตลาดต้องการหลายอยู่นะครับ สิลงทุนหลายแน่น้ำคอกนี่แหละครับ ครับไข่ นี่ก็เป็นดำๆสิเนาะ ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิมาลงให้เบิ่งอีกนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ